ไม่รู้ ก็ที่เก่าเขาปิดแล้วน่ะ แสดงว่าเขาน่าจะให้ซื้อที่ใหม่ นี่ สถานีรถไฟ อุ๊ย หนู ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟ นครปฐม อาจจะต้องข้ามไปขึ้นฝั่งนู้นแน่เลย นี่ นครปฐม เอามีที่จอดรถอยู่แต่ว่าไม่เยอะเต็มแล้วเนี่ย ที่จอดรถอะ เดี๋ยวไปซื้อตั๋ว ไม่รู้ว่า Feeder จะมีหรือเปล่า บ่าย 2:55หรือว่าหมดแล้ว บรรยากาศนะครับ สถานีรถไฟโอ้เขาต้องมาซื้อตั๋วที่นี่แล้วนะ ไม่ได้ซื้อที่เดิมแล้ว เดินแบกกระเป๋ามา อาจจะหายใจแบบเรยริน หรือว่าเราอยู่นี้แล้วเราก็ต้องแบบ ไปข้ามอีกฝั่ง ไหนต้องซื้อตรงไหน นี่ บรรยากาศ ทุกคน เขาซื้อตั๋วตรงไหน ห้องการเงินอันนี้ไงห้องจำหน่ายตั๋ว อ๋ออยู่ฝั่งนี้เลย นี่ไงเดี๋ยวซื้อตั๋วก่อน ทุกคนตอนนี้ บ่าย 2:25รถไฟมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปบ่าย 3:25ไป ตอนนี้เราก็อยู่บน รถไฟแล้วนะครับขบวน1118นะครับจะออกจากนครปฐมประมาณบ่าย 3:35ไปถึงธนบุรีก็ประมาณแบบสัก4 โมงเย็น 4 โมง 5 โมงเย็นเฮ้ย4 โมงกว่า นี่ 4:40นี่ ไป ราคา40
แต่ข้ามจังหวัดยังถูกกว่ารถไฟฟ้า
แต่เดี๋ยวก็มีรถไฟฟ้าสีแดง ต่อจากตลิ่งชันมานครปฐม เดี๋ยวก็สร้างละ ต่อมาเถอะ อีกนิดเดียวเอง สวยงาม
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของในสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
4:36กำลังจะถึงสถานีจรัญนะครับ เป็นครั้งแรกที่เรามาลงที่จรัญปกติเราจะลงที่ตลิ่งชันแล้วก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงไปบางซื่อแล้วก็ค่อยต่อสีน้ำเงิน อันนี้มาแบบครั้งแรก ลองมาดู โอ้ ตอนนี้ลงที่สถานีจรัญนะครับ จรัญสนิทวงศ์เดี๋ยวถัดไปก็คือเป็นธนบุรีนะครับก็จะเป็นสถานีปลายทางนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่จรัญสนิทวงศ์พอเราลงเสร็จปุ๊บ สถานีเลยบางขุนนนท์ก็จะเป็น BTS สายสีน้ำเงินนะครับถ้าแบบใครต้องการเดินทางไปสายสีน้ำเงินก็นั่งมาลงจรัญสนิทวงศ์นะครับก็จะเดินนิดเดียวแต่ว่าเอาจริงๆถ้าเรามาลงจรัญน่ะค่ารถไฟมันจะ20มันจะ40 บาท 40 บาทแล้วก็บวกกับ รถไฟฟ้าสีน้ำเงินก็จะแพงกว่า นี่คือสถานีจรัญสนิทวงศ์นะครับแล้วนั่งรถไฟจาก นครปฐมมาลงที่จรัญนะครับราคา40 บาทแล้วก็เดี๋ยวนั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินต่อนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าใครจะไปสายสีน้ำเงินน่ะแล้วก็ไม่อยากแบบ อยากถูกลงอีกแล้วก็ เวลานานหรือว่าต่อรถหลายต่อก็ไม่เป็นไรก็อาจจะไปลงที่ตลิ่งชันนะเพราะว่าถ้าเราลงตลิ่งชันเนี่ยจะเหลืออยู่ที่20 บาทแล้วเราก็นั่งรถสายสีแดงจากตลิ่งชันไปบางซื่ออีก20 บาทก็เป็น40เท่ากันแต่ว่าเรานั่งรถไฟฟ้าจากสายสีน้ำเงินถ้าวนเข้าไปในเมืองก็จะถูกกว่านะครับก็คือประหยัดสายสีน้ำเงินนั่นเองเนาะ แต่ว่าราคารถไฟไปบางซื่อก็รวมแล้วก็40 บาทเหมือนกันอย่างตอนนี้ถ้าซันมาลงที่นี่เนี่ยซันจะเสียค่ารถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเพราะว่าจากปกติจากบางซื่อไปที่ห้วยขวางอ่ะมันก็จะใกล้กว่าแต่พอเรามาลงที่นี่ ราคารถไฟก็เป็น40 บาทแล้วสีน้ำเงินก็จะเพิ่มอีกเพราะว่าระยะทางไกลกว่านะครับแต่ว่าเราลองมาลงดูเพราะทุกทีเราจะไปลงตลิ่งชันก็ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน